มากแล้วนะ เจ้ารถคันนี้นี่มันให้ความรู้สึกว่าถ้าจะต้องตัดสินใจเลือกรถสักคันหนึ่งคันนี้จะอยู่ในอันดับต้นๆที่อยู่ในความสนใจเลยนะครับ กด sub นะครับ กด sub กด sub เลยครับ ถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ดูแลมาดีจริงๆ ยางรถยนต์ก็ตรวจสอบซะหน่อยครับจำง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนมากนะ รถอะไรก็แล้วแต่เติมเข้าไป สามสิบ ปอนด์นะฮะ เวลาไปเติมที่ปั๊มอ่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละครับ สามสิบ นะ จะมากจะน้อยกว่านั้นก็อยู่ที่ว่าเราสไตล์การขับเราเราชอบรถนุ่มขนาดไหน หรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับ ก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะ ท่านจะไม่พลาดทุกการติดต่อ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เอาไว้เลยครับ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับ ก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหม เครื่องแน่นไหม สะอึกไหม สำลักไหมนะครับ เครื่องยังแน่นๆวิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายรถตัวจริงได้ตามรายละเอียดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละนะครับ Facebook Marketplace มีทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆครับ รถดีๆ สภาพงามๆ ศูนย์บริการเพียบ อะไหล่เยอะเต็มตลาดมาตรฐานดีนะครับ